ยุคใหม่ห่างไกลยาเสพติด ก่อนจะลองคิดสักนิด ยาเสพติดเป็นพิษต่อร่างกาย ขอบคุณค่ะ
เด็กรุ่นใหม่ คิดดีมีราคา ไม่พึ่งยาเสพติด ขอบคุณครับ
ยาเสพติดพิษร้ายใกล้ตัวเรา ใครเสพก็มัวเมา ความทุกข์เศร้าถึงครอบครัว ขอบคุณครับ
อ่ะ คำขวัญไปหมดแล้วจำได้ไหมคะ อ่าโอเคจำไม่ได้แสดงว่ายี่สิบบาทงดนะคะวันนี้อ่าเดี๋ยวครูจะถามว่าอ่าการป้องกันการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติดอ่ามีอะไรบ้างให้ยกตัวอย่างมาสามข้อใครยกมือคนแรกเดี๋ยวให้ครูแอร์ครูหลังครูปีเตอร์เป็นคนดูใครยกมือคนแรกให้ออกมาตอบหน้าเสาธงและมีเงินให้นะคะข้อละ สองจุดห้า บาท อ่าข้อละสามบาทค่ะข้อละสามบาทนะ ถ้าเราตอบได้สามข้อครูให้สิบบาทวันนี้โอเคไหมคะ อ่าข้อละสามบาทนะคะอ่า ฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งให้บอกอ่าวิธีการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติดสามข้อนะคะมีอะไรบ้างเมื่อกี้จำได้ไหมคะ จำไม่ได้โอ้ความจำสั้น อ่าใครพร้อมอ่ายกมือ อ่าครูเห็นพี่การ์ตูนปหกให้น้องค่ะพี่โปให้น้องอ่าพี่การ์ตูนมา เดี๋ยวหาอีกคนหนึ่งนะคะอ่าพี่การ์ตูนมาหน้าเสาธงเลยค่ะ มาเร็วออกมาเลยหน้าเสาธงเลย อ่าหาอีกคนหนึ่งอ่าคนที่สองใครพร้อมอ่ายกมือ อ่าครูเอเห็นใคร มาเฟียอ่ามาลูก มาเฟียยกมือจริงเหรอ อ่ามามาเฟียมามาเฟียอยากได้เงินแน่เลยวันนี้ สามข้อหนึ่งร้อยบาท อ่าเมื่อกี้ได้ฟังไหมสิ่งที่พี่ออกมานำเสนออ่าได้ฟังแล้วเก่งมากเลยอ่าพี่สามคนอ่ะเชิญก่อนค่ะ โอเคอ่ามาพี่การ์ตูน อ่าสามข้อนะคะสามข้อ
หนึ่ง ไม่เที่ยวกลางคืน สอง
ก่อน สองอะไร
ไม่รับของจากคนแปลกหน้า
อ่า
สาม ศึกษาโทษแก่ยาเสพติด
อ่าโอเคปรบมือ
ค่ะ
ถูกไหมคะของพี่การ์ตูนถูกไหมคะถูกอ่ะเรามาฟังของพี่มาเฟียกันมีอะไรบ้างเอามาฟังกัน สมาธิค่ะทำสมาธิก่อนค่ะ จำไม่ได้อ่าแล้วเธอยกมือทำไม เว เวแกล้งมาเฟียแน่เลย ใช่ไหมอ่าแล้วตกลงเรายกมือหรือเปล่าไม่อ้าวถูกแกล้งนี่ เอาแล้วแล้วร้องทำไมอย่าร้องเลย โอ้ไม่ได้ร้องดีอ๋อนึกว่าร้องอ่ะตกลงแล้วจำได้ไหมที่การ์ตูนพูดเมื่อกี้ จำได้บ้างไหมจำได้เอาว่า
ไม่เที่ยวกลางคืน
อ่า เอาข้อสอง
ไม่รับของจากคนแปลกหน้า
โอ้สุดยอดอ่ะอีกข้อหนึ่ง ไม่รู้แล้วอ่ะอีกข้อหนึ่งเอาเค้นเค้น อ่าคิดไม่ออกแล้วนะคะโอเคเอาปรบมือให้พี่มาเฟียหน่อยค่ะอย่างน้อยก็ได้สองข้อนะคะอ่าไหนลองตอบพร้อมๆกันที่เราจำได้หนึ่งมีอะไรบ้างคะ อ่าไม่เที่ยวกลางคืนสอง ไม่รับของจากคนแปลกหน้าข้อสามมีอะไรอีก อ่าคบเพื่อนที่ดีอ่ะอีกข้อหนึ่งได้ไหม อ่าเราต้องหลีกเลี่ยงจากคนที่ติดยาเสพติดเพื่อนที่ติดยาเสพติดเราคบเป็นเพื่อนได้ไหมคะ อ่าไม่ได้เพราะจะทำให้เป็นไงคะเขาจะชักชวนให้เราไปเสพยาเสพติดด้วยใช่ไหมนาวิน ใช่อ่าโอเคอ่าสำหรับวันนี้ก็อ่าสวัสดีค่ะอาน้องหุ่นลุก